เล่นเกมอะไรกันครับ
เล่นเกมอันนี้ครับ
อะไรล่ะ ชื่อเกมอะไร
คือเกมรถบัส
เออลูกเกมบาสไหนเล่นให้ดูหน่อยดิ
รถเกมนี่
เล่นยังไง
นี่ครับอย่างนี้
โอเค
นี่เดินได้ด้วย
โอ้
เปิดประตูเปิด
ไหน
เปิดประตูได้ด้วย
โอ้ เปิดประตูเป็นด้วย
เอ้าน้ำหายไปไหน
เอ้า มันดับไม่รู้ด้วยมั้ยล่ะ
อืม ทำไมมา จู รถกระยะ เห็นไหม
ไหน
นี่รถแข่ง
ไม่ถ้าไม่มีหลายเกมยังเลยอ่ะ
นุ่ม นี่ นะแข่งคณะ
โอเค
นะหนูขอดูในกล้องไง
โอ้ยเห็นในกล้อง โอเค นี่ไง เท่ระเบิดเลย
แค่แบบเปิดเลย
เออเท่ระเบิดเลย เห็นไหม ในกล้องก็เท่อ่ะเล่นเล่นให้ดู เล่นให้ดู เล่นให้ เล่นโชว์กล้องนั่งลง
นะ
เออเออนะ ถ่ายอันหน้ากล้าอยู่
นะ เห็นไหม
โอเค
นี่ จบ จบตัวนี้นะ
โอเคใส่สอนน้าหน่อย ตัวไหน
นี่ เดี๋ยวเรากำดู
โอ้ คนหนึ่งก็อยากเห็นด้วย คนหนึ่งก็อยากเห็นดูหน่อยให้น้องดูด้วยเนาะ อย่าหันหนีหลาย น้องก็เอียงตามเนี่ย สอนหน่อย สอนน้องหน่อยน่ะ
นี่
โห กดตรงนั้น เสียจำ
นี่มันเดียวมากมันมีนะมันมีอันนี้ด้วยมันมีขวดด้วย
เออ แล้วทำยังไง โอ้ ยกล้อ โอ้โห
เอ็นเอ็นนั่นต้องไปเลย
โอ้ เล่นเสร็จแล้วไปทำการบ้านนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค
นะเอารถนี้มา
โอเค อ่ะ
นะหนูเอารถกระบะ
ไหน
กระบะของของ
โอเค ไหนคันไหนชี้ดิ
นี่
โอ้ ไปไปชิ่งแล้วแล้วแล้วไปแล้ว พากด้วยดิ บุนบุนไปด้วยดิ
เอ็ น เอ็น
โห มีกองเชียร์ด้วยครับ
อืม เอ็น รถเกม โอ้ น้ำไม่ขอข้างหน้าด้วย รถเกมแล้ว
ใครเล่นเกม
เกมของหนู หนูชิ่งมากเลย
อืม
มันมีชิ่งเลยกระบะชิ่ง
<laughs>
อืมอืม
กระบะ ตะเกีย
อืมอืม
ใช่เหรอ
อืมให้น้องดูด้วยให้น้องดูด้วย ดูด้วยกัน
นะบีบแก
อ้าว
ปิ๊กปิ๊กเฮบีบแต่ปิ๊กปิ๊ก
<laughs> มีแต่ด้วย
ปิ๊กปิ๊ก
มีเตรียมบีบสามชาได้ไหม บีบสามชาได้ไหม
แหม บีบตาด้วย
โอ้โห เก็บตังค์ด้วย
นี่มันมีไฟ
โอเค
ไฟ
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เป็น
นี่มีกระพุ้ตูด้วย
เป็นทุกอย่างเลย เก่งจังเลย
หยุดเลย เด
ทำการบ้านให้เก่งๆแบบนี้นะ โอเค